วันนี้ก็มีโอกาสนะคะได้รับเชิญไปร่วมงานเปิดศูนย์ Wellness Center ค่ะ ของที่โรงพยาบาลธนบุรี สอง นะคะ ก็ไปตั้งแต่เช้าเลยประมาณ เก้าโมงครึ่งนะคะ ก็จะมีกิจกรรมในการ check up สุขภาพนะคะ ขั้นพื้นฐานเบื้องต้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานค่ะ ก็จะมีการเปิดงานต่างๆเนาะแล้วก็จะมีการพูดคุยค่ะในหัวข้อเคล็ดไม่ลับกับการดูแลสุขภาพทุกช่วงวัย และการป้องกันภัยร้ายจาก heat stroke นั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะคะ สนุกสนานแล้วก็ได้รับความรู้กลับบ้านที่สำคัญเลยค่ะที่นี่นะคะ ก็ศูนย์ตรวจสุขภาพนะคะ ที่เปิดใหม่เนี่ยก็ครบวงจรค่ะ สามารถที่จะลองไปใช้บริการกันดูได้นะคะ ทุกคนสถานที่สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ภายในงานนะคะ ก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนต่างๆด้วย น่าชื่นชมมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศค่ะ ที่ไผ่เก็บมาฝากทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทางโรงพยาบาลมากนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า